สวัสดีค่ะ โลกของป้าอินดี้ ป้าอินดี้พากินวันนี้ แวะมาร้านความสุข ร้านอาหารเช้าติ่มซำที่โคราช ในโครงการซิตี้ลิงก์ตลาดเมแฟร์ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 7:30 ถึงทุ่มครึ่ง ภายในร้านมีพื้นที่กว้างขวาง ตกแต่งสวยงามค่ะ มีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลาย ติ่มซำที่เห็นอยู่ในตู้นี้ราคาเริ่มต้นที่ถาดละ 30 บาทเองค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลย และยังมีห้องส่วนตัวให้ด้วยนะคะ เมนูอาหารอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code เลือกได้เลย และยังมีติ่มซำหน้าพิเศษด้วยค่ะ อาหารที่ป้าสั่งมาลองวันนี้ ก็มีอาหารจานเดียว แกงเส้น แล้วก็ขบวนติ่มซำอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนเมนูที่ลองแล้วติดใจ ก็ได้แก่ซาลาเปาลาวาไส้ทะลักนี่แหละค่ะ รสชาติกลมกล่อม แป้งซาลาเปานิ่ม ลองดูนะคะ จบการรีวิววันนี้เพียงเท่านี้ ใครอยากลองมาลองได้เลยค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ไว้พบกันคลิปหน้าป้ามีเมนูอื่นๆ และร้านอื่นๆมาแนะนำอีก แล้วเราพบกันอีกนะคะ บ๊ายบาย ลาแล้ว ความสุขวันนี้ไปต่อความสุขรอบหน้า สวัสดีค่ะ